เจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกับทหารลงพื้นที่รื้อถอนการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดระนองค่ะ ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญเปิดยุทธการตัดต้นยางพาราขอคืนผืนป่าจากผู้บุกรุกในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูสะดอกบัวค่ะ กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอำนาจเจริญตำรวจฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชนสนธิกำลังการตัดต้นยางพาราตามยุทธการขอคืนผืนป่าให้แผ่นดินจากผู้บุกรุกในเขตอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัวอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญรวมเนื้อที่ 24.26 ไร่จากนั้นผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าสำหรับพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในจังหวัดอำนาจเจริญมีพื้นที่เป้าหมายที่จะดำเนินการอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว 4 คดี 4 แปลง เนื้อที่กว่า 48 ไร่ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวร่วมกับทหารกองร้อยรักษาความสงบกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ค่ายรัตนรังสรรค์ ลงพื้นที่รื้อถอนต้นยางพาราที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนหมู่ 1 ตำบลหาดส้มแป้น อำเภอเมืองจังหวัดระนองตามนโยบายทวงคืนผืนป่าและเป็นการปฏิบัติป้องกันรักษาพื้นที่ป่าเพื่ออนุรักษ์พื้นที่ป่าไว้ให้อยู่กับผืนแผ่นดินไทย